<coughs> โอเค จะบอก นั่งบอกเล่นๆ พวกคุณน่ะมันยังหลงกันทั้งประเทศ หลงกันทั้งโลกอ่ะ มันยังไม่เห็นความจริงหรอก ยังเชื่อเนี่ย <laughs> ออกแสวงหา ออก โอ้ย ต้องสำรอกสำรวม หลงสอนกันเรื่องมารยาท ไปเรียนกับครูมารยาทก็ได้ การสำรวม การพูดจาไพเราะ ไม่ต้องมาทำเป็นเรียนธรรมะหรอก ยังอีกนาน มึงยังไม่รู้ว่ามึงหลง มึงยังไม่เห็นตัวตนของมึงจริงๆ นะ มึงเห็นความหลงจริงๆ นะมึงเอ้ย จะบอกนะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มึงจะนึกถึงกูเป็นคนแรกนะ แล้วนึกถึงกูเป็นคนแรกก็อย่าประมาทในธรรมกูอีกล่ะ พอไปนั่นแล้วก็ต้องเดินต่อ เพราะมันทำลายยาก อวิชชาเนี่ย อวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ย เพราะเราอยู่กับมันมานานล่ะ ฮะ มันครอบเราไว้ตั้งนาน เราต้องทำลายให้หมดเชื้อ นะฮะ อาจารย์ ทำไมอาจารย์วิทย์ถึงไม่ต้องทำลายยากเหมือนคนอื่น เพราะอาจารย์มาเพื่อสอน เพื่อมาชี้ทาง เพื่อตรัสให้เห็นแจ้งในองค์ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ก็เลยไม่มีครูบาอาจารย์นะฮะ ได้แต่สื่อถึงพระองค์พูด เมื่อไหร่ลูกมีดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าแล้วลูกจะสอนคนต่อไป เท่านั้นแหละ 2 เดือนกว่าพลิกเลยนะฮะ เห็นความโง่ ความหลง ความมืดบอดทั้งหมด โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แล้วก็จบสิ้นภพชาตินะ รู้หมดอะ เห็น หลังจากนั้นก็เกิดการตรัสเห็นแจ้งในธรรมมาเรื่อยๆ เพราะมันไปสอนใครไม่ได้ ไม่รู้จะไปพูดยังไง มันคนละโลกกับที่เขาเป็นอยู่ในเนี่ย พวกคุณปฏิบัติกันอยู่เนี่ย ถือศีลกินเจเนี่ย รักษาศีลรักษาธรรมเนี่ย หลงกันหมดแหละ พุทธเจ้าสอนเรื่องมรรคอะ เดินคู่ไปกับโลกอะ เดินไปเถอะ เป็นพระก็รักษาพระธรรมวินัยนั่นน่ะ อยู่ในพระธรรมวินัยให้ดีแล้วกัน ทำตัวเองให้น่าศรัทธาก็แค่นั้นแหละ อย่างฆราวาสก็อยู่ในมรรคมีองค์แปดน่ะ ทำตัวให้ดีแค่นั้นแหละ เจรจาชอบ อาชีพชอบ การงานชอบแค่นั้นแหละ ภิกษุก็ในพระธรรมวินัยให้ดีแค่นั้นแหละ ก็พระกับโยมก็ต่างเกื้อหนุนกันแหละ ฮะ ไม่ใช่ไปหลงโลก หลงสอนกัน โอ้ย นิพพงนิพพาน เอานิพพานมาล่อ เอาสวรรค์มาสร้าง มาล่อ สวรรค์ข้างนอก นิพพานข้างนอก เอานรกมาขู่ พูดจาแบบนี้แม่งก็ไม่ดี บาป พวกมึงอะคิดเองเออเองนั่นแหละ สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ กูเจรจากับคนปกติ กูก็พูดจาดีนี่แหละ แต่กูพูดแต่ในเนี้ย กระแทกอารมณ์พวกมึงไง ให้มึงเห็นอารมณ์ มึงต้องผ่านรูปลักษณ์กูก่อน แล้วก็ผ่านเวทนามึงก่อน มึงถึงจะเห็นเนื้อใน นะฮะ ไม่งั้นตัวมโนวิญญาณมึงอะ มันยึดเอาห้าขันธ์แล้ว มึงต้องออกไปสองขันธ์ก่อน นะฮะ ขันธ์ ให้มันจนสุดท้ายให้มันเหลือขันเปล่าๆที่ไม่มีธูปไม่มีเทียนอ่ะกูจะบอก มึงหลงกันอยู่มึงหลงยึดมั่นถือมั่นกันอยู่ทั้งหมดนี่แหละมึงยังไม่เห็นว่ามึงหลงมึงหลงเต็มหมดด้วยหลงเยอะด้วยพวกมึงอ่ะยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งศึกษาตำรายิ่งหลงเยอะ คนโลกโลกก็ว่าหลงเยอะอยู่แล้ว แต่นั้นเขาหลงโลกพอพวกหลงธรรมเนี่ยมันหลงเยอะมากมายเลย มันยังไม่เห็นว่ามันหลงไง ถ้ามันเห็นว่ามันหลงนี่มันยกออกไปทั้งภูเขาเลยกูจะบอกโอ้โหแม่เย็ด ที่อาจารย์วิทย์พูดไว้นี่มันใช่หมดเลย เมื่อก่อนเรามืดบอดเราไม่เห็นเราก็ยังคิดว่าจะต้องเป็นแบบหลวงปู่หลวงตาท่านจะต้องสำรวมสิท่านจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห นั่นแหละมโนกรรมมโนวิญญาณมึงอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นมันต้องไม่มีสินั่นไง <laughs> เห็นนะ มันหลอกมึงหมดแหละจิตมันเป็นมายา ทีนี้ก็ก๊อปคำพูดกูชิบหายไปป่วงเอาคำพูดของกูไปพูดอ่ะ พูดแล้วก็ ด่ากูว่าพวกมึงไม่ชอบกู กูบอกว่าของปลอมที่พูดอยู่นั่นมันยังไม่เห็นของจริงมันยังไม่เป็นมันยังไม่เห็นแจ้งจริงๆมันยังยึดอยู่ มันยึดเอาคำสมมุติไปอ่ะ นะฮะ เพื่ออะไรเพราะมันไม่มีเรื่องเล่าไงถ้ามันเล่าแบบเนี้ยเล่าเหมือนกูแล้วคนจะเข้าไปศรัทธามันแต่มันต้องวางตัวให้ดีนะ ให้คนยึดทั้งขันธ์ห้ามันทั้งหมดน่ะ แทนที่เขาจะเห็นตัวเองแม่งส่งออกนอกหมดเลยไปยึดเอาครูบาอาจารย์ไปยึดเอาภาษาคำพูด ถุย กูบอกว่านิพพานกับชื่อหมาอันเดียวกันเนาะ ชื่อมึงเมื่อก่อนมึงไม่มีชื่อ มาจากที่มันสมมติบัญญัติกันขึ้นมามึงต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้ก่อนมันถึงจะเปิด จึงเป็นเรื่องเปิดทางขนาดเข้าใจแบบนี้เนี่ย จนไปเห็นความไม่มีแม่งยังหลงกันอีกเยอะแยะอะคิดดูสิ ก็มันกิเลสมันอยู่ตัวที่มึงมีอยู่เนี่ยมึงทำลายตรงความมีนี่ไม่ได้ ตัวนี้ตัวมีเนี่ยมันเลยยึดมั่นถือมั่นไปยึดเอาความรู้ทั้งหมด แล้วมันคิดว่ามันรู้จริงๆกูไม่รู้อะไรกูไม่คิดอะไรกูไม่จำอะไร แต่กูรู้ทุกอย่างกูคิดได้ทุกอย่างกูจำได้ทุกอย่างแล้วกูไม่ได้ปฏิเสธความคิด กูไม่ได้สิ้นคิดกูมีความคิดความจำหมดอ่ะ เนี่ยงงไหม ไอเอเลี่ยนน่ะหรือไอตัวปรสิตตัวนี้มันไม่ได้ควบคุมหัวกูไอมโนกรรมตัวเนี้ยสมองกูไม่ได้ควบคุม ใจกูเห็นไหมล่ะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยมันควบคุมหมดเลยเนี่ย ไปสิ้นคิดที่หัวนะทำเป็นไม่คิดเพราะไปดูลมหายใจไปพุทโธไปจับเชือกจับอะไรไงแล้วก็ไปหลงความสงบแค่นั้นแหละมึงหลงอยู่ คนโลกโลกเนี่ยคิดเต็มหัวเลย นี่ไง พวกนี้จะไปติดอยู่ในวังวนของวัฏฏะ ในรังอวิชชาพวกนักปฏิบัติธรรมนี่หลงรู้อยู่ในเนี้ย หลงธาตุรู้ ปรุงแต่งมั่วไปหมดหนีออกจากหลักคำสอนพุทธเจ้า นะพุทธเจ้าไม่เคยพูดเรื่องธาตุรู้เว้ย พุทธเจ้าพูดเรื่องความไม่เที่ยง พวกเธอทั้งหลายเนี่ยไปแปลสิ่งที่พระเจ้าทำไว้ดีแล้ว นะฮะเพราะเธอไม่เห็นธรรมไง ไม่เห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆมีแต่รู้ธรรม หลงรู้ไง ไปฟังเอาตรงไหนมันก็ง่ายไอ้พวกหลงรู้อ่ะ กูบอกว่าโอ้ยเอาเถอะเดี๋ยวตอนมึงจะตายมึงจะรู้เอง ว่ามึงยังมีตัวตนอยู่ นะกูจะบอกนะ เดี๋ยวมึงรู้เอง มึงกดข่มมันไม่ได้หรอก เมื่อรูปมึงกำลังจะแตกดับเวทนามึงจะไปยึดเวทนา พอไปยึดเอาเวทนาชิบหายบายป่วงแล้วพอเวทนาดับไม่มีที่ยึดแล้วที่มึงอะเคว้งกูถึงบอกว่าเนี่ย เวลามาดูอาจารย์วิทย์เนี่ยผ่านรูปได้บางคนผ่านเริ่มผ่านรูปเว้ยแต่แม่งมาติดในเวทนาอีกเห็นไหมมันยึดมันไม่ยึดรูปแล้วรูปลักษณ์เฮ้ยมันเข้าใจอาจารย์วิทย์บางคนมาหาอาจารย์วิทย์แต่ทำไมต้องด่าคนวะนู่นนี่เห็นไหมมันไม่เห็นเวทนามัน เห็นไหมมันเลยยึดเอาเวทนา แต่ใจหนึ่งมันก็ไม่ยึดรูปนะ นี่มึงต้องผ่านสองตัวนี้ นะ แล้วมึงจึงจะเข้าถึงสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าถึงมโนวิญญาณเข้าถึง อวิชชาตัณหาอุปาทานเห็นความจริงถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ทำลายให้สิ้น นี่คือความจริง หลงกันไปหมดแหละ ขี้เกียจพูดแม่งยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์เนี่ย สอนให้ยึดมั่นถือมั่นในคำสอนของพระเจ้ายึดจนไม่รู้ว่าพระเจ้าท่านสอนเรื่องอะไรไม่มีการบันทึกหรอกมาเขียนเรา สอนให้เรายึดมั่นถือมั่น สอนให้เรา ปฏิเสธบาป รักษาบุญไม่ได้สอนว่าความไม่เที่ยงทั้งสองอันน่ะทำคู่อ่ะ พวกมึงอาจจะเอาสุขเกลียดทุกข์ จะเอาดีเกลียดชั่ว จะเอาสวรรค์แต่ไม่เอานรกจะเอากุศลแต่ไม่เอาอกุศลใช่ไหมล่ะ พวกมึงมันเป็นแบบนั้นอ่ะ มันหลงกันอยู่แบบนั้นอ่ะ แล้วก็ฟังกูไม่รู้เรื่องหรอก อีกนาน ท่านผู้เจริญ ท่านผู้คงแก่เรียนยังอีกนานที่พวกเธอจะหลงกันอยู่อย่างนั้น อีกมหากาพย์ อาจารย์วิทย์มาชาตินี้มาชาติเดียวแล้วมาช่วยคนชี้ทางให้คนเห็นความโง่ความหลงความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ด้วยรูปลักษณ์การกระแทกแดกดันแบบนี้เพื่อให้เราผ่านรูปเวทนา นะฮะอย่าโลกสวยอย่าสตอรี่เพราะพวกมึงอ่ะเอาพุทธเจ้ามาชูโรง เป็นองค์ประธานแต่พวกมึงอ่ะสอนออกนอกทางหมดเลย ทำให้คนออกนอกเดินออกนอกทางพวกพุทธเจ้าพูดเรื่องมรรคมึงก็ไปเป็นศีลไปแบ่งเป็นศีลพุทธเจ้าบอกไม่ได้ให้ปฏิบัติอะไรพวกมึงก็ไม่ปฏิบัติ ไปยึดมั่นถือมั่น ทั้งหมดเลยแล้วสอนปากพูดนะไม่อย่ายึดอย่ายึดมั่นถือมั่นแต่พวกมึงยึด อย่าบอก จำเขามาพูดหมดแหละมึงอ่ะ มันทำตัวมันข้ามหมดอ่ะที่พุทธเจ้าบอกอ่ะพุทธเจ้าบอกไม่ต้องปฏิบัติอะไรเสือกไปปฏิบัติ พุทธเจ้าบอกไม่ได้ให้ทำสมาธิเสือกไปทำสมาธิพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้ฝึกสติเสือกไปฝึกสติพุทธเจ้าบอกไม่ได้ถือศีลเสือกไปถือศีล พุทธเจ้าบอกไม่ให้สวดมนต์อ้อนวอนขอเสือกไปสวดมนต์ พุทธเจ้าปฏิเสธเรื่องฤทธิ์และเดชเสือกไปอ้างว่าพระอรหันต์มีฤทธิ์มีเดช เห็นไหม พุทธเจ้าเป็นคนธรรมดา มันเสือกไปทำให้พุทธเจ้ามีคุณวิเศษเหาะเหินเดินอากาศ ตรงกันข้ามไหมล่ะ พุทธเจ้าสอนสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ เสือกไปสอนสวรรค์อยู่นอกตัว สวรรค์หลังความตาย มันถึงหลงกันไง มันถึงหลงกัน โอเคเนาะ คลิปเนี้ยเอาแค่พอหอมปากหอมคอ วันนี้ฝนจะตก อากาศดีมากเลย โอเค สวัสดีครับ